เอ้ย
เย่
เดี๋ยวไม่ต้องจับ
เย่หรอก
มันขัด
อ่ะถู
ปล่อยให้มันหมุนมัน
ถู อึด
ปล่อยให้มันหมุนต้องปล่อยปล่อยให้มันหมุน
อึด แต่เล่ไปหับทวดมานั่นอยู่พอดีไปกวาดหน้าบ้านปะกวาดหน้าบ้านออกปะหน้าบ้านท่านนี่กวาดอยู่
ตัวยานถือขาโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวนั่งลงนั่งลงเลยเออ
เพิ่นเพิ่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วานเข่าเหลือให้หนึ่งสูบน้ำออกบ่อแล้วพี่น้องน้ำไหล ยังสูบบ้านในบกที่พ่อนี่
มันมันเห็นไห้แล้ว
เต้
มันสิบกอยู่
มัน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 ยื้อกันกับห่วยบ่
แม่น อยู่น้ำย่ำอยู่กัน
น้ำไหล
เออเราเฮ็ดจังไหนที่นี่ต้องสูบออกเต้
สูบออกแล้วจะไถบ้านไหม
เออ
ได้เลย อีกสองมือบกหรอก
ปาด
น้ำกับห่วยน้ำน้ำน้ำอยู่กัน
น้องเพชรเต้นหน่อย
โอ้ยบ่คือดอกตกกาว
เอากับหัวประวัน
ถ้าตกอยู่
อืมตกกาถ้าดำเอาให้เนี่ย เพราะว่ามันคุมแห้งมันอยู่กันกับสา
ไม่จับ
แม่นอันนั้นน้ำก็เหยียบไปพอ แม่นแม่นแม่นหนาฝนหนานั่นน้ำน้ำก็สิเหยียบมันเถอะสิบ่ได้เข้าปานใด มันสิได้เฮ็ดสาปล่อยป่าติเนาะเนาะ
เดี๋ยวบ้าน
แสน
จ้า
แสนลูกกวาดบ้านไปแล้ว
จ้า มึงจังเงือคิดไปคิดมาก็จกมัน เฮ็ดคัน
พี่นาดำเอา
คู
พี่นาดำเอาโต๊ะก้าอย่างคนมือเดียวจ้า
เลย
จ้า
ลงเต้น
ฮะ
อยากเต้น
เอาเปลี่ยนกันเล่น
ดำค่าใส่ใจมันแพงเงินบ่คืน
อย่าอย่าอย่าแว่แมวแว่แมว
เดี๋ยวจับมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเสีย ปล่อยปล่อย
แมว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 
ค่าแรงแพงก็ค่าเขา
แมวแมวแมว แมวแมวฉลาม
แม่ฉลามฉลามไปไหน
นี่บอกจับน้อง ไอ้ฉลาม อุ้ย
ฉลามอุ้ย
จับมือยายทำไม
อันนั้นอะไร อันนั้น อันนี้อะไร
จับดีไหม
แมว
นิ่มไหม
แมว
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 นิ่มไหม
แมว
แมว
เอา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 
นี่แมว
น้องเพชรพี่พลอยขอดาวหน่อยลูก
ขอดาวก่อน
ว้า
ขอดาวก่อนน้องเต้ขอดาว
ไม่ปะนะ ไอ้ขอ
ขอดาวหน่อยค่ะ
เอ อขอดาวหน่อยค่ะ ทำทำทำปากหมูด้วยขอดาว ขอดาวปากหมู สวัสดีค่ะ คุณกรสิทธิ์เหรอมี
ขอดาวให้ยายแจนหน่อยจ้า
มาใส่ เกงยีนคือแท้คือยังวะ
น้องเล่นด้วยค่ะ เอา
พี่พลอยมีแต่เจ็บมีแต่แผล พี่พลอย มือวานมือก้อนนี่อันเอาก้นซ้อนแน่ก้นซ้อนให้แน่นซ้อน ปาดก้นซ้อนให้แน่
หนูน้องเพชรเลย
จ้านั่นล่ะเออมองก้นซ้อนมาตนาสิได้ไปเอาพักกันเอาไปกินเยอะ
ไม่ไม่ตีไม่ตีเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พลอยให้
ใช่ล่ะ ตาโส ตาฝนยื่นกับหลาน เบิ้งพี่น้อง นี่ มองมาตนา ตะละตาว่าเหลือหลายอยู่นะ นี่ มกม่วงอันเขียวเสวย ตาไปนาเอามาให้